สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดพระโตนะครับหรือว่าวัดมหาพุทธารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับคุณผู้ชม ผมจะพาทุกท่านนะครับมากราบไหว้ พระโตนะครับหลวงพ่อโตนะครับแล้วก็ สต็อปเลย พูดติดขัดแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดมหาพุทธาราม หรือว่าวัดพระโตนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ วันวิสาขบูชานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำบุญนะครับ แล้วก็ไป กราบไหว้ พระโตกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือมียักษ์สองตนนะครับคุณผู้ชมครับอยู่หน้าวัดนะครับ ตรง ทางเข้าพระอุโบสถของวัดมหาพุทธาราม หรือว่าวัดพระโตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับผู้ชมก็ บูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อไปไหว้หลวงพ่อโตนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วก็ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เด่นตระหง่านนะครับ ดูมีมนต์ขลังนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็มีภาพวาด ฝาผนังนะครับ ที่สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่ วัดพระโตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทำบุญนะครับ ก็มาที่ วัดมหาพุทธาราม หรือว่าวัดพระโตนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมใกล้ๆเลยนะครับ ไปชมพระพุทธรูปนะครับ เป็น พระโตหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับ